สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันแล้วนะคะ ที่ช่องยีนมือสอง by Enjoy ค่ะแม่ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้าค่ะคุณแม่จ๋างานยีนแบรนด์แท้มือสองนะคะ วันนี้เราเสิร์ฟที่รอบอก 48 นิ้วค่ะแม่ งานคัดเกรดอย่างดีงาน A บวกบวกบวกล้านบวกกันไปเลยนะคะ แล้วราคาตัวละ 290 บาทเท่านั้นเลยค่ะแม่ คุณแม่อยากได้รหัสไหน ตั้งแต่รหัสกไก่01ค่ะแม่ จนถึงรหัสกไก่10นะคะ โทรมาสั่งซื้อกับน้องแอดมินได้เลย เบอร์โทรศัพท์ Line@ ค่ะแม่นะคะ สั่งซื้อกันเข้ามานะ แล้วเราไปดูสินค้ากันเลยค่ะ รหัสกไก่01ค่ะ คุณแม่จ๋านะคะ คือตัวที่ลูกใส่คอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้านะคะ ความยาว 27 นิ้ว ตัวนี้แจ้งกับน้องแอดมินได้เลยค่ะว่า รหัสกไก่01ค่ะแม่ ไปต่อกันเลยที่รหัสกไก่02ค่ะ แม่สวยมาก รหัสกไก่02นะคะ แม่จ๋าตัวนี้ ความยาว 27 นิ้วเช่นกันค่ะแม่จ๋ารหัสกไก่02กระดุมผ่าหน้า ออกโทนงานยีนสีแบบสีอ่อนๆเนาะแม่เนาะกไก่02ค่ะ ต่อเลยนะคะ แม่จ๋ารหัสกไก่03แม่ตัวนี้สามารถใส่เป็นงานเสื้อคลุมได้ แล้วก็เป็นงานซิปแบบดึงรูดเลยค่ะ รหัสกไก่03นะคะ แม่จ๋าคอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้า แจ้งรหัสกไก่03ได้เลย ต่อด้วยนะคะ รหัสกไก่04ค่ะ รหัสกไก่04งานปักแบบเต็มๆค่ะแม่ คอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้ากันเลยอุ้ยแม่นี้สวยมาก ตัวนี้สวยจริง ความยาวอยู่ที่ 25 นิ้วนะคะ แม่จ๋ารหัสกไก่04ไปต่อกันเลยนะคะ แม่ขาที่รหัสกไก่05ค่ะ รหัสกไก่05ก็เป็นงานปักทั้งตัวเลยค่ะแม่นะคะ ความยาว 25 นิ้ว รหัสกไก่05มีอินเทอร์โนพับเบิลแขนด้วยค่ะแม่จ๋าดีไซน์สวยๆงานเก๋ๆรุ่นนี้เลยกไก่05ค่ะ ต่อด้วยเลยนะคะ แม่จ๋ารหัสกไก่06รหัสกไก่06ค่ะแม่ ปักน้อยแต่ปักนะนะคะ แม่จ๋าความยาวเสื้อ 26 นิ้วค่ะแม่จ๋าตัวนี้แจ้งกับน้องแอดมินได้เลยว่า รหัสกไก่06ต่อด้วยเลยนะคะ แม่จ๋ารหัสกไก่07ค่ะ แม่ตัวนี้ออกแนวสไตล์งานแฟชั่น คุณแม่จะผูกหรือว่าไม่ผูกด้านหลังก็ได้ ใส่เป็นงานเสื้อเดี่ยวได้ ใส่เป็นงานเสื้อคลุมสวยค่ะ ตกแต่งด้วยงานนะคะ งานลูกฟูกช่วงคอค่ะแม่ ความยาวเสื้อตัวนี้อยู่ที่ 28 นิ้วกันไปเลย ใส่แล้วคุมสะโพกค่ะ รหัสตัวนี้นะคะ แม่จ๋าคือรหัสกไก่07ไปต่อกันเลยนะคะ รหัสกไก่08ค่ะแม่ ความยาวเสื้ออยู่ที่ 25 นิ้วนะคะ เป็นงานแขนยาว คอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้า มีกระเป๋า อก 48 นิ้วหมดเลยนะแม่นะ ตัวนี้รหัสกไก่08ค่ะ ต่อเลยนะคะ แม่จ๋ารหัสกไก่09ตกแต่งงานคอเสื้อด้วยงานผ้ากำมะหยี่มาพร้อมกับงานปัก ความยาวเสื้อ 28 นิ้วค่ะแม่ รหัสกไก่09แล้วก็ต่อด้วยนะคะ รหัสกไก่10ตัวนี้เท่มากๆ เป็นงานแขน3ส่วนค่ะแม่ ดีไซน์สวยๆ งานเก๋ๆ ความยาวเสื้อ 26 นิ้ว รหัสกไก่10เป็นงานปักมาพร้อมกับกระเป๋าค่ะแม่ คุณแม่ชอบนะคะ สินค้า EP 43 งานยีนที่น้องแก้วรีวิว รอบอก 48 รหัสไหนแจ้งกันเข้ามาได้เลยนะแม่นะ เพราะว่า งานสวยๆ งานเก๋ๆ เป็นงานเกรดดี งานเกรดพรีเมียมค่ะ ที่เราเสิร์ฟให้กับคุณแม่เลยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้า มาลุ้นกันค่ะว่าลูกจะมีงานอกเท่าไหร่มาเสิร์ฟให้กับคุณแม่ เราจะมีแบบตั้งแต่อกเล็ก อกกลาง สาวอวบ สาว oversize นะคะ เสิร์ฟให้กับคุณแม่เลยสำหรับงานยีนมือสอง by Enjoy ค่ะแม่ ฝากช่องใหม่ ฝากติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะคะ แม่จ๋า แล้วก็ขอกราบลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ กราบสวัสดีค่ะ